ค่ะขนาดวัดตัวที่จะใช้สร้างแพทเทิร์นในวันนี้นะคะและก็จะใช้ไซส์นี้นะคะ เพื่อนๆก็ใช้ไซส์ของเพื่อนๆหรือจะลองใช้ไซส์นี้ก็ได้นะคะในการ ฝึกสร้างแพทเทิร์นนะคะรอบคอ 33 รอบวงแขน 42 รอบอก 88 รอบเอว 68 รอบสะโพก 92 ไหล่กว้าง 40 บ่าหน้า 35 ยาวหน้า 36 แล้วก็เอวสะโพกอยู่ที่ 20 นะคะหรือว่าเอวยาวนะคะไซส์นี้ก็จะประมาณ ไซส์ L นะคะมาตรฐานไซส์เล็กของบ้านเรานะคะ โดยปกตินะคะสร้างแพทเทิร์นเราก็จะใช้ดินสอนะคะแต่ว่า สร้างให้เพื่อนๆดูเล็กจะใช้ปากกาเมจิกนะคะเพื่อนๆจะได้เห็นชัดนะคะนี่เล็กก็ร่างดินสอไว้แล้วนะคะ ค่ะมาเริ่มต้นการสร้างเส้นพื้นฐานกันก่อนนะคะ สร้างเส้นพื้นฐานเล็กได้แชร์คลิปไว้แล้วนะคะก็คลิปนี้ก็ถือว่าเป็นการทบทวนอีกทีนึงนะคะ ให้วัดเข้ามาจากริมกระดาษทางด้านซ้ายมือค่ะ4เซนนะคะ ให้วัดเข้ามา4เซน ส่วนนี้นะคะก็จะเป็นสาบเสื้อนะคะที่มีกระดุมมีซิปนะคะกรณีที่ เสื้อเราไม่ได้ทำกระดุมทำซิปหรือผ่ากลางหน้าผ่ากลางหลังนะคะเราก็เริ่มต้นที่ริมกระดาษได้เลยนะคะ อันนี้เด็กก็ อธิบายเผื่อไว้ในกรณีที่เดี๋ยวเราจะต้องอาจจะมีการสร้างแพทเทิร์นที่มีกระดุมมีสาบนะคะมีซิป ลากเส้นลงมาเลยค่ะ ลากเส้นยาวลงมานะคะประมาณ60จากหัวกระดาษลงมานะคะประมาณ 60-80 เซนนะคะก็ลากลงมานะคะลากลงมาเลย หรือจะลากเท่ากับความยาวเสื้อ ที่เรา ต้องการได้เลยนะคะ นะคะก็ลากลงมานะคะ ลากลงมานะคะ60-80นะคะหรือเท่ากับยาวเสื้อนะคะก็ได้นะคะ ยาวเสื้อก็ ให้วัดจากไหล่เส้นไหล่นะคะแต่ว่าให้เรายาวเผื่อไว้ก่อนนะคะ ต่อมานะคะ วัดจาก หัวกระดาษลงมานะคะ10เซนค่ะ วัดจากหัวกระดาษลงมา10เซนนะคะเป็นเส้นคอนะคะ10เซน เป็นเส้นคอ10เซนเป็นเส้นคอ ตรงนี้เส้นเล็กไม่ตรงนิดนึงนะคะ ได้เส้นคอแล้วนะคะ ต่อมาเดี๋ยวเล็กเขียนไว้ก่อนนะคะ คอ ได้คอแล้วต่อมา เรามาที่เส้นเอวนะคะ ก็วัดจาก ไม่ใช่หยิบผิด เส้นเอว เส้นเอว เส้นเอวอยู่นี่ เส้นเอวนะ วัดจากเส้นคอลงมาเส้นเอวเท่ากับยาวหน้านะคะ วัดเลยจากเส้นคอลงมา ยาวหน้าในที่นี้นะคะ ในแพทเทิร์นนี้จะเท่ากับ 36 ค่ะ วัดลงไปเลย ยาวหน้าเท่ากับ 36 นะคะ 36 เราก็ขีดเส้นยาวหน้าเลย ขีดเส้นเอวเลย เบลอ ขีดเส้นเอวเลยนะคะ ก็เขียนไว้นะคะ เอว ต่อมานะคะ ก็ หาเส้นอกค่ะ เส้นอก ได้เส้นเอวแล้วก็มาเส้นอก หาเส้นอกนะคะ ก็วัดจาก คอลงมาค่ะ เส้นอกก็คือเส้นอก ก็คือ เส้นคอนะคะ อุ้ยหยิบผิดอีกแล้วอ่ะ ทำไมเป็นเช่นนี้ โทษทีนะคะ <laughs> เรามาหาเส้นอกนะคะ ก็คือเส้นคอกับเส้นเอวนะคะ หาร2ก็จะออกมาเป็นเส้นอกนะคะ36 หาร 2 ก็เท่ากับ 18 นะคะ หรือเพื่อนๆจะวัดแบบนี้ก็ได้นะคะ ใช้สายวัดแบบนี้ ลงมาที่นี้ 36 พอได้ 36 แล้วก็พับครึ่งลงมานะคะ พับครึ่งลงมาแบบนี้ พับครึ่งลงมาแบบนี้เราก็จะได้ 18 วัดพับแบบนี้ก็ได้นะ พับครึ่ง ตอนนี้เราก็ได้เส้นอกแล้วนะคะ ลากเส้นอกเลย เส้นอกค่ะ ก็เป็นเขียนไว้นะคะ อก ได้เส้นอกแล้วนะคะ ต่อมาเราก็มาหาเส้นบ่านะคะ เส้นบ่า ได้ใช้สักทีสูตรนี้ <laughs> มาหลายรอบ เส้นบ่านะคะ ก็คือครึ่งหนึ่งของเส้นคอกับเส้นอกนะคะ 18 นะคะ ครึ่งหนึ่งก็คือ 9 นะคะ ครึ่งหนึ่งก็คือ 9 ลงมานะคะ 9 ครึ่งหนึ่งนะคะ ก็จะอยู่ที่ 9 ก็ขีดเส้นเลยนะคะ ตอนนี้ก็ได้เส้นอกแล้วนะคะ เส้นบ่าพูดผิด บ่านะคะ ต่อมานะคะ เราจะไปหาเส้นสะโพกกันค่ะ ได้เส้นคอแล้ว เส้นบ่า เส้นอก เส้นเอวนะคะ ต่อไปเป็นเส้นสะโพกนะคะ เส้นสะโพก เส้นสะโพกก็ให้วัดลงมา 20-24 เซนนะคะ จากเอว จากเส้นเอวให้วัดลงมา จากเส้นเอววัดลงมา 20 เซนนะคะ วัดลงมา 20 เซน แล้วก็ขีดเส้นเลยนะคะ เป็นเส้นสะโพกค่ะ ตอนนี้เราก็ได้เส้นพื้นฐานครบแล้วนะคะ ต่อไปนะคะ เดี๋ยวเรามาสร้างคอหน้ากันนะคะ มาสร้างคอหน้า สร้างคอหน้านะคะ ก็ได้จากนำรอบคอนะคะ คอกว้าง คอสูงนะคะ คำนวณจากรอบคอ หาร 6 แล้วก็บวก 1 นะคะ รอบคอหาร 6 บวก 1 ก็ได้เท่ากับ 6.5 เราก็ลากเส้นออกไปนะคะที่ 6.5 เป็นคอกว้าง คอกว้างนะคะ ก็จะอยู่ที่ 6.5 ก็ลากออกไปนะคะ 6.5 เราก็ขีดเส้นเลยค่ะ 6.5 แล้วก็คอสูงนะคะ คอสูงก็ 6.5 เหมือนกัน คอสูงก็ได้ 6.5 เหมือนกันนะคะ คอสูง 6.5 เหมือนกัน คอกว้างและคอสูงก็ได้ 6.5 เหมือนกัน แล้วก็ขีดเส้นเลยค่ะ ตอนนี้เราได้คอหน้าแล้วนะคะ นี่ไม่ยากเลย ตรงคอหน้าตรงฐานคอนี่นะคะ ตรงฐานคอเนี่ยให้เพื่อนๆนะคะ พยายามลากเป็นเส้นตรงมาก่อนนะคะ แล้วก็ค่อยโค้งขึ้นไปนะคะ ให้มุมนี้เป็นมุมฉากนะ พอเวลาตัดผ้าออกมาเนี่ย ตรงนี้มันจะไม่แหลมนะคะ เพราะว่าเล็กเคยโค้งอย่างนี้มาละ ตัดผ้าออกมานี่แหลมเลยนะคะ ไม่เป็นวงกลม ต่อมานะคะ เราได้คอหน้าแล้ว เดี๋ยวเรามาหาไหล่กันนะคะ แล้วก็มาหาเส้นไหล่กันก่อนนะคะ เส้นไหล่ก็คือคอสูงหาร2นะคะ คอสูงหาร2คอสูงหาร2คอสูงเราอยู่ที่65ใช่ไหมคะ คอสูงกับคอกว้างเราก็เท่ากันนะคะ เพราะว่าเราทำเสื้อตัวหลวมก็จะง่ายๆนะคะ ก็จะอยู่ที่ 3.25 นะคะ เราก็ลากเส้นไหลไปเลยค่ะ ลากเส้นไหลออกไปเลย เส้นไหล่เขียนไว้ก็ได้นะ หรือไม่เขียนก็ได้นะ ตรงนี้เป็นเส้นไหล่ ตรงนี้ก็เป็นเส้นคอสูงนะ เราได้เส้นไหล่แล้วใช่ไหมคะ เส้นไหล่ตรงนี้ปุ๊บ เราก็มาหาไหล่ขนาดไหล่กันนะคะ ก็จะเป็น ไหล่กว้างหาร2นะคะ ไหล่กว้างของเรา 40 หาร2 ก็ได้เท่ากับ 20 นะคะ ก็วัดออกไปนะคะ วัดออกไป 20 วัดออกไป 20 นะคะ เราก็ได้ขนาดไหล่แล้ว ได้ขนาดไหล่แล้ว เราก็ขีดเส้นเลยค่ะ นี่ได้ไหล่แล้วนะคะ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ เดี๋ยวนี้เล็กเขียนไว้ก่อนดีกว่าจะได้ไม่งงนะ นี่ไหล่ เพราะว่าเริ่มมีหลายเส้นนะ อันนี้เป็นคอสูงนะ ได้คอได้ไหล่แล้วนะคะ ต่อมาเรามาหา ขนาดบ่ากันนะคะ ขนาดบ่า บ่าหน้าหาร2บวกด้วย 0.5 บ่าหน้าเราจะใช้อยู่ที่ 35 หาร2บวก 0.5 เท่ากับ 18ที่เล็กบวกไว้เร็วนี่ก็เพราะว่า <laughs> บวกไว้แล้ว นะคะ หรือว่าบวกบ่อยจนจำได้ก็ไม่รู้ วัดออกไปนะคะ 18 นี่ได้บ่า ได้ขนาดบ่าแล้ว ลากเส้นจากไหล่ลงมาเลยนะคะ ลากเส้นจากไหล่ลงมาเลย ต่อมานะคะ มาหาขนาดอกกัน มาหาขนาดอกกัน ขนาดอกนะคะ ก็ รอบอกหาร 4 บวกหลวม หลวมนะคะ บวกตั้งแต่ 2.5 ขึ้นไปถึง 5 นะคะ แล้วแต่เพื่อนๆจะเลือกใช้ตามสะดวกนะคะ 2.5 ก็หลวมพอดีพอดี แล้วก็หลวมค่อนข้างหลวมสบายๆเลยนะคะ ก็ 5 หรือว่าเพื่อนๆจะหลวมกว่านี้ก็ได้นะคะ เป็นดีไซน์แฟชั่น ตามที่ต้องการเลยนะคะ แต่โดยทั่วๆไปก็จะหลวมอยู่ที่ประมาณนี้นะคะ ในแพทเทิร์นนี้เล็กจะบวกที่ 4 นะคะ ก็ 88 หาร 4 บวก 4 เท่ากับ 26 ค่ะ วัดอกออกไปเลยนะคะ 26 เดี๋ยวเสื้อตัวนี้ก็เดี๋ยวจะ เราจะไปถึง วางแบบตัดผ้าแล้วก็เย็บกันออกมาเลยนะคะ คือเล็ก ทำคลิปนี้มาให้เพื่อนๆมือใหม่นะคะ อยากตัดเย็บเสื้อผ้าใส่เองนะคะ มาลองทำกันดูนะคะ สนุกสนุก แล้วก็ได้อกแล้วนะ เราก็ลากเส้นใช้บรรทัดโค้งนะคะ เพื่อนๆไม่มีก็ค่อยๆเอามือโค้งลากเอานะคะ ลากเส้นจากขนาดบ่ามาที่ขนาดอกนะคะ ลากเส้นมาเลย ค่อยๆ ขยับไม้โค้งไปนะคะ ตรงมุมนี้นะคะ พยายามให้เป็นแนวนอนนะ อย่าให้แหงนขึ้น ก็ลากเส้นเลยปึ๊บ นะคะ ได้แล้ว ได้แล้ว ได้ไหล่ ได้คอ ได้ไหล่ ได้วงแขน ตอนนี้เหลือแค่ลำตัวแล้วนะคะ เอวเราไม่ใช้นะ เอวเราไม่ใช้เสื้อตัวหลวมนี้ แต่เพื่อนๆนะคะ ถ้าอยากแบบตัวหลวมแต่แบบว่าหลวมแต่แอบเข้ารูปนิดนึงก็ โค้งเข้ามาโค้งเอวเข้ามาประมาณ 1.5 เซน 1 เซนก็ได้นะคะ แต่เสื้อตัวนี้จะเป็นแนวลำลองสบายๆนะ เอวเราก็ไม่ใช้ แต่ที่เราให้วัดนะ เพราะว่าเดี๋ยวเรามาดูกันที่สูตรของสะโพกนะคะ สะโพกก็สะโพกหาร 4 บวกหลวมนะคะ แต่ว่าในกรณีที่ว่า หลวมก็เราจะหลวมเท่ากันกับอกนะคะ 2.5 ถึง 5 นะคะ ในที่นี้จะใช้ 4 นะ เราจะหลวมเท่ากันทั้งอกและก็สะโพกนะคะ 98 หาร 4 บวก 4 นะคะ ก็จะเท่ากับ 28.5 นะคะ ในกรณีที่นะคะ ในกรณีที่ อกนะคะ ใหญ่กว่าสะโพกนะคะ เราก็ใหญ่กว่าเอวแล้วก็สะโพกให้ใช้อกนะคะ ให้ใช้อกมาเป็นขนาดสะโพกเลยนะคะ แล้วก็ในกรณีที่เอวใหญ่กว่าอกแล้วก็สะโพกนะคะ ก็ให้ใช้เอวนะคะ มาเป็นขนาดสะโพกเลยนะคะ เพื่อ ช่วยให้รูปร่างของผู้ใส่นะคะ เสื้อใส่สวยขึ้นนะคะ เพราะว่าถ้าเราเอวใหญ่กว่าสะโพก เสื้อมันก็จะออกมา เป็นอย่างนี้นะคะ เฉียงขึ้นไปแบบนี้ก็จะไม่สวยนะคะ ก็มาวัดขนาดสะโพกเลยนะคะ ตอนนี้เราได้ที่ 28.5 นะคะ 28.5 ก็จะอยู่ที่ตรงนี้ ก็ ลากเส้นเลยนะคะ ลากเส้นจาก อกลงมานะคะ ขนาดอก ลงมาที่สะโพกเลยนะคะ นี่นะคะ เสร็จแล้วนะคะ แพทเทิร์นเสื้อชิ้นหน้า ง่ายเลยใช่ไหมคะ ไม่ยากเลยเพื่อนๆ เสร็จแล้วแพทเทิร์นชิ้นหน้า ต่อไปเรามาสร้างแพทเทิร์นชิ้นหลัง แพทเทิร์นชิ้นหลังทำยังไง แพทเทิร์นชิ้นหลังก็ไม่ยากเหมือนกันนะคะ มาดูที่คอสูงนะคะ คอสูงให้บวกขึ้นไป 1.5 เซนค่ะ เดี๋ยวเล็กจะใช้ปากกาอีกสีหนึ่งนะคะ ปากกาอีกสีหนึ่ง ใช้สีชมพูแล้วกัน วัดขึ้นไปค่ะ 1.5 เซน วัดให้เป็นตั้งฉากนะคะ วัดตั้งฉากให้มันได้ฉากกันนะ 1.5 เซน ปึ๊บ นะคะ 1.5 เซนนี้นะ แล้วเราก็โค้งคอหน้าค่ะ โค้งคอหน้าเลยนะ ใช้ตรงนี้ก็ได้นะ หรือใช้ตรงนี้ก็ได้เนี่ย ตรงเนี้ย ก็มาโค้งคอหน้าได้เหมือนกัน ปึ๊บ ได้คอหน้าแล้ว เอ้ย มาโค้งคอหลังได้เหมือนกัน ได้คอหลังแล้วนะคะ ต่อไปนะคะ เราก็ มา หาเส้นไหล่กันนะคะ เส้นไหล่นะคะ ก็ ให้วัดขึ้นไปนะคะ จากเส้นไหล่นะคะ 1.5 เซนเหมือนกันค่ะ วัดขึ้นไปนะคะ 1.5 เซน วัดขึ้นไป 1.5 เซนเหมือนกันนะคะ เราก็จะได้เส้นไหล่หลังค่ะ นี่ได้เส้นไหล่หลังแล้วนะคะ ต่อมามาดูที่บ่านะคะ บ่าก็บ่าหลังนะคะ ก็ให้บวกจากบ่าหน้าออกไป1เซนค่ะ วัดเลย1เซน วัดออกไป1เซนนะคะ ขีดไว้อย่างนี้นะคะ ลากเส้นเลยนะคะ ลากเส้นจากไหล่หลังลงมานะคะ ลงมาที่บ่าค่ะ มันจะผ่านจุดนี้พอดีเลยเนี่ย นะคะ ต่อมานะ ก็ มาโค้งวงแขนค่ะ อกเราใช้เท่ากันนะคะ อกนะคะ เสื้อแพทเทิร์นเสื้อชิ้นหน้ากับชิ้นหลังเราใช้เท่ากันนะคะ อกเอวสะโพกเราใช้เท่ากัน เสร็จแล้วแพทเทิร์นชิ้นหลังง่ายมากเลยใช่ไหมคะ เดี๋ยวก่อนที่เราจะไปกดรอยนะคะ ชิ้นหลังออกมาเนี่ย เรามาเช็ควงแขนกันก่อนนะคะ รอบวงแขนเนี่ยของเราเนี่ย ชิ้นหน้าและชิ้นหลังนะคะ บวกกันนะคะ ให้เอาชิ้นหน้าและชิ้นหลังมาบวกกันนะคะ ให้ได้เข้ากับวงแขนจริง บวกเผื่อหลวมนะ บวกเผื่อหลวม หลวมเนี่ยให้บวกอยู่ที่ 5-8 เซนนะคะ แล้วแต่เพื่อนๆจะบวกนะคะ หรือ 20% ของวงแขนจริงนะคะ 20% ของวงแขนจริง แล้วก็ นะคะ เวลาวัดวงแขนแพทเทิร์นออกมาแล้วเนี่ย บวกลบอยู่ได้ที่2เซนนะคะ ตรงนี้เดี๋ยวเล็กลองทำให้ดู วงแขนจริงอยู่ที่ 12 อยู่ที่ 42 บวกไป 8 เซนก็เท่ากับ 50 นะ เท่ากับ 50 เราก็มาวัดที่วงแขนแพทเทิร์นนี้นะ ต้องได้ 50 หรือ 48 หรือ 52 ก็ถือว่าโอเคนะคะ วัดไป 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 วัดไปนะคะ ตรงนี้อยู่ที่ 25 ครึ่งนะ แล้วก็มาวัดต่อ อยู่ที่ 25 ครึ่ง แล้วก็มาวัดต่อ วัดต่อเลยนะคะ ได้ทั้งหมด 51 ครึ่งนะคะ 51 ครึ่งก็ถือว่าใช้ได้แล้วนะคะ วงแขนนี้ก็ถือว่าใช้ได้แล้วนะคะ ก็ เรียบร้อยค่ะ สำหรับแพทเทิร์นเสื้อตัวหลวมนะคะ เสื้อตัวนี้ก็สามารถเอาไปแพทเทิร์นนี้สามารถเอาไปใช้งานได้เลยนะคะ ก็เราก็ไป ดัดแปลงแพทเทิร์นคอนะคะ แพทเทิร์นแขนนะคะ เพิ่มเอาตามที่เราต้องการเลยนะคะ ในกรณีที่เราไม่มี กระดุมไม่มีซิปอะไรนะคะ ก็ใช้เส้นนี้เป็นสันทบเลยนะคะ เรียบร้อยค่ะ ก็ ลืม เราก็กดรอยนะคะ กดรอย อันนี้เพื่อนๆน่าจะ ทำได้อยู่นะ กดรอยก็วางกระดาษแบบนี้นะ ก็กดรอยชิ้นหลังออกมานะคะ กดรอยชิ้นหลังออกมา กดรอยชิ้นหลังออกมา ว้าย วางกระดาษผิดด้าน วางอย่างนี้นะคะ วางแบบนี้นะ เราจะกดรอยลงไปที่กระดาษนี้ เราก็เอาด้านที่เป็นก๊อปปี้ลงมาอย่างนี้นะ กดรอยก็ ก็ไม่มีอะไรนะ เราก็ลากเส้นตามที่เราสร้างแพทเทิร์นไว้นะคะ ก็ขยับกระดาษลงมาเรื่อยๆนะ ขยับกระดาษลงมาเรื่อยๆให้ตรงกับ ที่เรากดรอย ที่เรา สร้าง ที่เราจะกดรอยนะ ในส่วนของตรงส่วนอกเนี่ยเรา กดไว้นิดนึงก็ได้ แล้วเดี๋ยวเราไปลากเส้นเอา ส่วนตรงอกกับสะโพกเนี่ยนะคะ เรากดรอยไว้ อกสะโพกเอว เอวเนี่ยเราไม่ใช้ก็จริงนะ แต่เรากดรอยไว้ก่อน เผื่อเวลาที่เราจะตัดแยกแบบนะคะ ตัดต่อผ้าหรือดีไซน์ต่างๆเนี่ย เราก็ จะได้ใช้เส้นนี้ได้ถูกต้องนะคะ ก็ขยับกระดาษตามมานะคะ ที่เรากดรอยแล้วก็ขยับกระดาษตามมา นี่ เขียนไว้ที่แพทเทิร์นนะคะ ว่าเป็นชิ้นหลัง ชิ้นหน้านะคะ ชิ้นหน้า เสร็จแล้วค่ะ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่รับชม แล้วก็ไปพบกันในวิดีโอถัดไปค่ะ สวัสดีค่ะ